ซึ่งล่าสุดในวันนี้นะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเป็นกลุ่มแรกที่ทยอยประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่ สี่ และทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภาพรวมรายงานกำไรยังคงปรับตัวดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำไรสุทธิออกมาเติบโตอาทิธนาคารทิสโก้และธนาคารทหารไทยธนชาติที่นักวิเคราะห์มองว่าผลประกอบการออกมาเป็นไปตามที่ประเมินไว้ล่าสุดทาง ที ที บี ประกาศผลประกอบการโดยไตรมาสที่สี่นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทและทั้งปีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเอ็ด ล้านบาทจากสินเชื่อด้อยคุณภาพที่ลดลงส่งผลทำให้ค่าใช้จ่ายในการตั้งสำรองลดลงร้อยละ สิบเอ็ด ด้านคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท SCBX ระบุว่าในปี หกแปด SCBX นะครับจะเน้นสร้างการเติบโตต่อเนื่องจากธุรกิจที่มีอยู่ในปัจจุบันโดยเฉพาะธุรกิจในกลุ่มสินเชื่อผู้บริโภคโดยตั้งเป้าสินเชื่อโตร้อยละ หนึ่งถึงสาม จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีกำไรสุทธิ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งจากปีก่อนด้านทิสโก้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไร หกพันเก้าร้อยหนึ่ง ล้านบาทลดลงร้อยละ ห้าจุดห้า จากปีก่อนธนาคารกรุงศรีอยุธยาและบริษัทในเครือมีกำไรสุทธิ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทลดลงร้อยละ เก้าจุดแปด จากปีก่อนขณะที่คุณภาสกรหวังวิวัฒน์เจริญนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้านหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสระบุว่าโดยรวมผลงานของกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะ แปด ธนาคารคือธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธนาคารเกียรตินาคินภัทรธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารทิสโก้และธนาคารทหารไทยธนชาติที่มีการประกาศผลประกอบการออกมานะครับก็ถือว่าโดยรวมเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะครับโดยคาดการณ์ว่ากำไร แปด แบงก์ในปี หกเจ็ด โดยรวมจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทโดยเติบโตขึ้นร้อยละเจ็ดจากภาระสำรองที่ลดลงจากก่อนหน้านี้ที่มีการตั้งสำรองไปแล้วสำหรับบางแบงก์นะครับในส่วนไตรมาสที่สี่ที่ออกมาก็คาดว่าโดยรวมจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทโดยเติบโตร้อยละเก้าจากไตรมาสก่อนหน้าและโตร้อยละสิบสามจากช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยมองว่าธนาคารในไตรมาสที่สี่กำไรจะลดลงส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยเชิงฤดูกาลเนื่องจากไตรมาสที่สี่นะครับก็เป็นช่วงที่ธนาคารมีภาระค่าใช้จ่ายมากที่สุดของปีนะครับ